กรีน อัษฎาพรประกาศเลิกธันวาสุริยจักรเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับสาวกรีน อัษฎาพรดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนานเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานซึ่งอยากจะมีข่าวดีกันเร็วๆนี้และถือเป็นอีกคู่ที่คบกันมาอย่างยาวนานสำหรับกรีน อัษฎาพรกับธันวาสุริยจักรหลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไรจะแต่งงานกันสักทีค่ะพอมีข่าวออกมาว่านักแสดงสาวไปฝากไข่แฟนๆแห่ลุ้นสยบข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นเลิกรากันแล้วต่อมาวันที่ 25 เมษายน 66 ทางด้านสาวกรีนออกมาประกาศว่าเลิกกันแล้วค่ะจากแฟนเหลือแค่เพื่อนพร้อมแท็กหาหนุ่มธันวาอีกด้วยล่าสุดทางด้านหนุ่มธันวาได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยหนุ่มธันวาก็ออกมาโพสต์ภาพคู่โดยระบุข้อความว่าเราสองคนใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่นานและคิดว่าจะทำยังไงดีและเราก็ได้ข้อสรุปเราอยากออกไปหาความฝันเป้าหมายของตัวเองและอยากเดินบนเส้นทางของตัวเองที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะ